อาคารีวิว Welcome back ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของรถยนต์ที่หลายคนรอคอย และถือเป็นหนึ่งใน SUV ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตลาดบ้านเรา นั่นก็คือ Toyota Fortuner 2026-2027 รุ่นล่าสุดที่รอบนี้มีการปรับโฉมและอัปเกรดแทบทุกจุด ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีความปลอดภัยและความหรูหราภายในห้องโดยสารที่บอกได้เลยว่าแตกต่างจากรุ่นก่อนแบบคนละระดับ และพิเศษไปกว่านั้นในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูรายละเอียดเชิงลึก ตั้งแต่ห้องโดยสารห้องนอนห้องอาบน้ำและพื้นที่ห้องคนขับแบบชัดๆว่าแต่ละส่วนให้ความสะดวกสบายมากแค่ไหน พร้อมความรู้สึกจริงเวลาเข้าไปใช้งาน เรียกได้ว่าใครกำลังมองหา SUV คันใหม่ต้องฟังให้จบ เริ่มต้นจากภาพรวมของ Toyota Fortuner 2026-2027 รุ่นนี้ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีเส้นสายที่คมชัดและทันสมัยมากขึ้น ตัวรถดูใหญ่ขึ้นเล็กน้อยเพิ่มความบึกบึนและ feel luxury ที่ชัดเจน ไฟหน้า LED แบบใหม่เส้นคมไฟท้ายดีไซน์เรียวยาวและกันชนลุคสปอร์ตมากขึ้น ทำให้ภาพรวมเป็นรถที่แพงขึ้นและภูมิฐานขึ้นอย่างมาก แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าดีไซน์ภายนอก คือภายในที่ถูกยกระดับไปไกลเกินคาด เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร Toyota Fortuner 2026-2027 จะเห็นทันทีว่าความรู้สึกแรกคือหรูขึ้นนุ่มขึ้นและทันสมัยขึ้น วัสดุภายในถูกปรับให้เป็นแบบ soft touch เกือบทั้งคัน เบาะหนังแท้แบบใหม่ที่มีความละเอียดและสัมผัสที่พรีเมียมขึ้น รวมถึงการเดินด้ายที่นี้ยกกว่าเดิม พวงมาลัยดีไซน์ใหม่แบบสปอร์ตมาพร้อมไฟ ambient light รอบคันที่สามารถปรับสีได้ให้บรรยากาศขับขี่ที่แตกต่างออกไปทุกครั้งที่ใช้งาน หน้าจอกลางไซส์ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบลำโพงคุณภาพสูงที่เก็บเสียงในห้องโดยสารได้ดีขึ้นมาก ทำให้เวลาเดินทางไกลรู้สึกผ่อนคลายขึ้นแบบชัดเจน พื้นที่ด้านหลังซึ่งเป็นจุดที่หลายคนให้ความสำคัญโตโยต้าปรับขนาดช่วงขาให้กว้างขึ้น และเพิ่มองศาการเอนเบาะให้เหมาะกับผู้โดยสารมากขึ้น ทำให้เวลานั่งนานๆรู้สึกไม่เมื่อยรวมถึงระบบแอร์แบบ 3 โซนใหม่ที่กระจายลมได้ดีขึ้นทำให้ทุกตำแหน่งนั่งเย็นสบายเท่ากันหมด รวมถึงระบบชาร์จมือถือไร้สายด้านหลังที่เพิ่มเข้ามา ต่อไปหลายคนคงอยากรู้ว่า Toyota Fortuner 2026-2027 จะสามารถปรับพื้นที่สำหรับใช้งานเป็น ห้องนอน แบบที่หลายครอบครัวนิยมใช้งานเวลาขับรถทางไกลหรือออกทริปได้ดีแค่ไหน ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ทำได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะเบาะแถว 2 สามารถพับลงได้แบบแนบสนิท เบาะแถว 3 ก็พับเรียบทำให้พื้นที่ด้านหลังกลายเป็นพื้นราบยาวต่อเนื่อง สามารถปูที่นอนแบบบางหรือฟูกพับได้ลงไปได้อย่างพอดี สามารถนอนได้ 2 คนแบบสบายๆ และมีพื้นที่วางของอีกเยอะเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องเดินทางไกล หรือไปเที่ยวแคมป์แบบไม่ต้องกางเต็นท์ นอกจากนี้ยังมีช่องแอร์หลังคาที่ช่วยให้พื้นที่ห้องนอนเย็นตลอดเวลา ไม่อึดอัดและยังมีไฟส่องสว่างแบบปรับระดับได้ ทำให้ใช้งานกลางคืนสะดวกขึ้นมาก อีกหนึ่งส่วนที่หลายคนให้ความสนใจคือ ห้องน้ำ ซึ่ง Toyota Fortuner รุ่นนี้ไม่ได้มีห้องน้ำในตัวรถ แต่สามารถติดตั้งชุดห้องน้ำพกพาหรือ Portable Bathroom ได้แบบลงตัวเพราะพื้นที่ท้ายรถกว้างขึ้นกว่าเดิม ทำให้สามารถตั้งฉากกั้นแบบพับได้และใช้เป็นพื้นที่ส่วนตัวสำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้า ล้างหน้าหรือใช้อุปกรณ์ห้องน้ำแบบพกพาได้สบายๆ และด้วยพื้นรถที่เรียบขึ้นทำให้จัดวางอุปกรณ์ได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่ออกทริปบ่อยจะรู้สึกว่าสะดวกขึ้นมากจนน่าแปลกใจว่ารถรุ่นก่อนทำไมไม่ออกแบบแบบนี้ตั้งแต่แรก มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดอีกจุดคือ ห้องคนขับ Toyota Fortuner 2026-2027 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ทั้งหมดพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันเต็มระบบ จับถนัดมือหน้าจอคนขับเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้หลายสไตล์ ทำให้ใช้งานง่ายและดูหรูขึ้นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ถูกเพิ่มเข้ามาหลากหลาย เช่นระบบเตือนมุมอับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองเลน และระบบเบรกฉุกเฉินที่แม่นยำขึ้น เวลาขับจะรู้สึกได้ถึงความปลอดภัยที่มากขึ้นอย่างชัดเจน ตำแหน่งการนั่งของผู้ขับถูกยกให้สูงขึ้นเล็กน้อย ให้ทัศนวิสัยที่โปร่งกว่าเดิมเบาะคนขับรองรับสรีระได้ดีขึ้นมาก โดยเฉพาะส่วนหลังและสะโพกที่ออกแบบใหม่ให้รับน้ำหนักดีขึ้น ทำให้เวลาขับทางไกลไม่ปวดหลังง่ายเหมือนรุ่นก่อน ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางและยังมีระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะช่วยให้ใช้งานได้สบายขึ้นในทุกสภาพอากาศ คอนโซลกลางมีช่องเก็บของหลายตำแหน่ง ทำให้จัดเก็บสิ่งของได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์กระเป๋าแก้วน้ำหรือของใช้เดินทางอื่น ๆ เสียงภายในห้องคนขับถูกลดลงอย่างชัดเจนเพราะโตโยต้าเสริมฉนวนกันเสียงรอบคันทำให้แม้จะใช้ความเร็วสูงก็ยังได้ยินเสียงลมและเสียงถนนน้อยลงมาก เครื่องยนต์รุ่นใหม่ให้แรงบิดที่ดีขึ้นทำให้เวลาออกตัวหรือเร่งแซงรู้สึกมั่นใจและไม่อืดแบบรุ่นก่อน เกียร์ใหม่ตอบสนองนุ่มนวลขึ้นและมีโหมดขับขี่หลายแบบให้เลือกตามสภาพถนน ทั้งโหมดประหยัดโหมดสปอร์ตและโหมดออฟโรด เมื่อใช้รถในชีวิตจริง Toyota Fortuner 2026-2027 ให้ความรู้สึกว่าขับง่ายขึ้นเยอะ ด้วยระบบพวงมาลัยไฟฟ้าที่ปรับใหม่ ทำให้เลี้ยวง่ายขึ้นแม้ในพื้นที่แคบ เช่นลานจอดรถหรือซอยเล็กๆ ระบบช่วงล่างถูกปรับให้ซับแรงสะเทือนดีขึ้น ทำให้เวลาขับผ่านถนนขรุขระรู้สึกนิ่มและมั่นคงขึ้นกว่าเดิม ไม่เด้งหรือโคลงอย่างที่หลายคนเคยบ่นในรุ่นก่อน สรุปโดยรวม Toyota Fortuner 2026-2027 เป็น SUV ที่ยกระดับทุกด้านอย่างแท้จริง ทั้งดีไซน์ใหม่ความหรูหราเทคโนโลยีความปลอดภัยความนุ่มนวลในการขับขี่และฟังก์ชันใช้งานต่างๆ ภายในที่ครบเครื่องยิ่งกว่าเดิม โดยเฉพาะการนำพื้นที่ใช้สอยมาปรับให้ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ใช้ในเมืองและผู้ที่ชอบเดินทางไกล ไม่ว่าจะใช้เป็นห้องโดยสารปกติ ห้องนอนหรือพื้นที่สำหรับตั้งอุปกรณ์ใช้งานแบบแคมป์ โตโยต้าคิดมาอย่างดีและทำให้รถคันนี้กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ครบจบในคันเดียว Toyota Fortuner 2026-2027 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามอัคคารีวิวไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า